สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์ในครั้งนี้เราจะมอง outlook ระหว่างวันที่ 16 จนถึงวันที่ 20 มีนาคม 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะคะดูเหมือน
เหมือนเดิมค่ะ
ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่ แกว่งกันอยู่ในกรอบแคบๆนะคะ ถึงแม้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีเซอร์ไพรส์จากกนง.ออกมานะคะ อย่างที่อาทิตย์ที่แล้วเราบอกว่าเราคิดว่าน่าจะยังคง แต่ในที่สุดกนง.ก็ออกมาเซอร์ไพรส์ตลาดนะคะทำให้ตลาดเนี่ยในวันนั้นถือว่าผันผวนค่อนข้างเยอะทีเดียวช่วงเช้าลดลงไปเยอะ
ใช่ค่ะ
ช่วงบ่ายก็ดีดขึ้นมาเยอะอีกเท่าตัวเหมือนกันนะคะ
มาเยอะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงในช่วงนี้ที่ตลาดอาจจะค่อนข้างมีความเปราะบางต่อปัจจัยที่เข้ามานะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ที่จะถึงนี้เราก็ คงต้องจับตาดูเรื่องของการปรับนโยบายทางด้านการเงินอีกรอบหนึ่ง แต่คงไม่ใช่ของไทยแล้ว จะเป็นของทางสหรัฐนะคะ เพราะว่าจะมีการประชุมตัว FOMC ของเฟดนะคะ 17-18 มีนาคม ก็ถือว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกันที่นักลงทุนทั่วไปเนี่ยกำลังจับจ้องจับตามองกันอยู่นะคะ เพราะว่าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าอาจจะยังมีภาพที่ mix อยู่ ถึงแม้ว่าตัวเลขภาคแรงงานออกมาค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ในช่วงต้นเดือนที่ประกาศออกมาก็เซอร์ไพรส์ตลาดกันทีเดียวว่าออกมาก็การจ้างงานก็ดูดี อัตราการว่างงานก็ลดลงค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวเลขอื่นๆ ด้านอื่นๆ อาจจะมีบางตัวที่ออกมาเซอร์ไพรส์ในเชิง negative บ้าง
ค่ะ
ก็คือออกมาค่อนข้างที่จะต่ำกว่าคาด เพราะฉะนั้นเป็นภาพที่ยังดูค่อนข้าง mix แต่ว่าการประชุม FOMC เนี่ยค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าจะเรียกได้ว่านักลงทุนเนี่ยจับจ้องถึง statement ของเฟดเนี่ยกันเป็นรายตัวอักษร
ค่ะ
ว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงของโทนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนต่อภาพในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายในการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะ
คำต่อคำ
ก็ในส่วนของเฟดที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยก็เก็งกันเอาไว้น่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลัง แต่ไม่แน่ใจว่าจะเกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่ ปลายไตรมาส 2 เลย หรือว่าจะเป็นปลายไตรมาส 3 แทน ตรงนั้นก็คิดว่าน่าจะเป็น factor ที่นักลงทุนต้องการจะจับตาดู statement ของเฟดนะคะว่าจะมีเปลี่ยนคำบางคำใน statement ไหมเพื่อที่จะไปตีความว่ามันจะเร็วขึ้นหรือว่ามันจะช้าลงนะคะ แล้วก็เป็นการสะท้อนภาพตัว outlook ของเฟดเองที่มีต่อภาพความแข็งแกร่งของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็น factor สำคัญทีเดียวจากปัจจัยภายนอกที่จะมากำหนดทิศทาง ของตัวตลาดหุ้นบ้านเรานะคะ นอกเหนือไปจากปัจจัยเดิมที่มีอยู่ก็คือเรื่องของกรีซยังไม่จบนะคะ ก็ยังคงคุยกันอยู่ระหว่างตัวเจ้าหนี้นะคะ แล้วก็ตัวรัฐบาลกรีซนะคะ ก็คิดว่าคงต้องหาข้อสรุปกันให้ได้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็น2 factor จากภายนอก ส่วนภายในของเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูมีอะไรโดดเด่นมาก คือเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยทางกนง.
เซอร์ไพรส์ตลาดไปแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่เซอร์ไพรส์ออกมาเนี่ยมันก็เป็นการสะท้อน outlook ของเศรษฐกิจว่ามันต้องแย่กว่าคาดแบงก์ชาติหรือว่ากนง.เนี่ยต้องมีข้อมูลอะไรที่ บ่งบอกว่ามันคงจะแย่กว่าที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ถึงได้ตัดสินใจดำเนินตัวนโยบาย ที่มีการ cut rate กันเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ มองว่าวันที่ 20 มีนาคมที่จะตัวแบงก์ชาติเนี่ยจะมีการ revise ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนให้ความสนใจก็คือจะจับตามองว่าตกลงแล้วตัวเลขที่ revise ออกมาเนี่ยมันจะดูแย่ลงไปหรือว่ามีการปรับไปมากน้อยแค่ไหนนะคะก็คิดว่าคงเป็น factor ทั้งภายในภายนอกที่อาจจะต้องจับตามองในเรื่องของการดำเนินนโยบาย ของทาง ธนาคารกลางของหลายๆประเทศนะคะรวมไปถึงประเทศเราด้วยนะคะ ส่วนตลาดหุ้นเนี่ยต้องยอมรับว่าช่วงนี้ถือว่าเข้าสู่ช่วงกรอบน่าจะเป็น sideway ซึ่งยังมีความเสี่ยงทางด้าน downside คือถ้าเบรกผ่านขึ้นไปได้ 1,550 จุดอย่างแข็งแกร่งก็คิดว่าน่าจะได้เห็น 1,570 1,580 นะคะซึ่งถ้าคิดดูมันก็อาจจะไม่ได้ถือว่าเป็น
80 อืม
upside ที่แรงมากก็ถือว่ายังคงค่อนข้างจำกัดอยู่เพราะว่าถ้ามองเทคนิคประกอบกับตัวพื้นฐานเองก็อาจจะต้องบอกว่ามันยังไม่ได้มี
ใช่
catalyst ที่ดูทางบวกที่ดูเด่นชัดมากจะผลักดันให้มันฟื้นขึ้นไปขนาดนั้นแต่ถ้า ในส่วนของ downside เองเนี่ยเรายังมองว่าน่ากลัวกว่าคือถ้าไม่มีข่าวร้ายอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เป็น negative surprise ออกมามากมันก็อาจจะยังคงเทรดอยู่ในกรอบ sideway ก็อาจจะสบายใจก็เทรดไปอย่างนี้ทุกอาทิตย์เราก็จะมาเจอคุยกัน
ค่ะ
เรื่องเดิมภาพเดิมอยู่ทุกอาทิตย์แบบนี้แต่ถ้าสมมติว่ามี
ใช่
negative surprise เข้ามาเนี่ย ก็น่าเสี่ยงว่ามันจะลงไปลึกกว่านี้นะคะ 1,520 1,500 หรือ 1,480 ที่เราเคยมองกันเอาไว้นะคะตาม report ที่เราออกมาในเชิงของ Daily นะคะที่มีการอัปเดตเพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ตลาดอาจจะไม่ได้มีความโดดเด่นของปัจจัยมากพอที่จะกำหนดทิศทางที่ชัดเจนเพราะฉะนั้นการเทรด sideway เนี่ยคนเล่นสั้นอาจจะเล่นลำบากนิดนึงแต่ก็พอเล่นได้เพราะแรงเหวี่ยงระหว่างวันค่อนข้างเยอะแต่ว่าต้องระวังเพราะว่ามันก็จะมีความเสี่ยงเข้ามาค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นกรอบของสัปดาห์เนี่ย
ใช่เยอะ ค่ะ
ก็ upside คงอยู่ใกล้ๆเดิมนะคะ 1,560 1,570 จุดที่เรามองไว้นะคะส่วนตัว downside เนี่ยถ้ายืน 1,550 จุดได้ยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่แต่ถ้ายืนไม่ได้ยืนร่วงหล่นลงไปเนี่ย 1,520 1,515 เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดแนวรับของ week ที่เรามองเอาไว้
จริงๆคือถ้าฟังดูก็สอดคล้องกับทางเทคนิคนะคะเพราะว่าเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าช่วงเช้าเนี่ยวูบลงไปเยอะเพราะช่วงบ่ายที่มีข่าวกนง.เข้ามาก็
ค่ะ
วูบขึ้นมาเยอะแต่ว่าถ้ามาดูจากกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันถึงจะขึ้นแรงมันก็ไม่ได้สามารถเรียกสัญญาณซื้ออะไรกลับคืนมาได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าตลาดเนี่ยยังมีความเสี่ยงทางลงอยู่หรือถึงไม่ลงก็คงไม่ขึ้นมากนะคะ
อืม ค่ะ
เรามองภาพเป็นว่าน่าจะเป็นการพักตัวแล้วก็มีความเสี่ยงในทางที่จะลงต่อมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่านะคะถ้าหากว่าปรับขึ้นมาเนี่ยเราก็ยังเน้นขึ้นขายอยู่โดยที่ถ้าเราดูในกราฟรายสัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวแท่งเทียนมันแดงๆมา4สัปดาห์เท่ากับร่วงมา4สัปดาห์ติดแล้วทำให้แนวต้านที่ตอนแรกเราเคยให้ไว้
อืม อืม
1620 หรือว่า 1,600 เนี่ยมันไม่น่าถึงแล้ว
600 อืม
มันก็ต้องปรับลดลงมาเรื่อยๆนะคะ สัปดาห์นี้เราก็เลยมองแนวต้านแค่ 1,580 ส่วนแนวรับเนี่ยก็ยังยึดอยู่ที่ประมาณ 1,520 เป็นหลักนะคะ ตามความเสี่ยงที่ อยากจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่า ยกเว้นแต่ว่าจะมีสัญญาณซื้อขึ้นมาจริงๆนะคะ มีวันไหนพุ่งแรงจริงจนกระทั่งกราฟรายสัปดาห์เนี่ยมันฟื้นตัว อันนั้นก็ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงค่ะ
อืม
ค่ะ ถ้ามามองในฝั่งของตัว Safety Index Future นะคะ ก็คล้ายๆกัน คือมองว่า Sideway แต่ว่าความเสี่ยงในทางลงเนี่ยก็ยังต้องจับตาดูเหมือนกันนะคะ ก็ในกรอบด้านบนเนี่ยมองแถวๆระดับ 1,010 ถึง 1,015 จุดนะคะ ถ้ายังไม่ยืนแถวๆนั้นเนี่ยมีโอกาสพักตัวกลับลงมาแถวๆ 995 จุดนะคะ แล้วก็ถ้าหลุดลงไปเนี่ยมองที่ระดับ 980 จุด แต่ว่าถ้ามีข่าวดีเข้ามานะคะก็อาจจะทำให้เบรกขึ้นผ่าน 1,015 จุดเนี่ยก็ลุ้นที่ระดับ 1,025 แถวๆนั้นนะคะ ส่วนในเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวราคาทองคำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็ยังคงปรับตัวร่วงหล่นลงมานะคะ ก็ มาหลุดระดับ 1,150 ในระหว่างวันเหมือนกันนะคะ
อืม
แล้วก็แต่ว่าก็มีแรงซื้อคืนกลับขึ้นมาเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าน่าจะเป็นในส่วนของ Technical Rebound สั้นๆนะคะ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของปัจจัยต่างๆเองเนี่ยในเรื่องของดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยแม้จะเห็นการพักฐาน ลงมาบ้างก็ตาม แต่ว่ายังคงต้องจับตาในเรื่องของในส่วนของการประชุม FOMC นะคะ อย่างที่กล่าวกันนะคะ ก็มองว่าถ้ามีสัญญาณที่ดูจะออกไปในทางที่เฟดอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดการณ์เนี่ยก็มีโอกาสที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยจะแข็งค่าขึ้นต่อ แล้วก็จะกลับมาเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาทองคำทำให้มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงไปได้ต่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของแรงขายของกองทุน ETF ทองคำเนี่ยก็ยังมีออกมาต่อเนื่องนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เห็นตัว SPDR Gold Trust นะคะ มีการปรับลดสถานะการถือครองทองคำลงไปอีก 0.71% นะคะ ก็ ถือว่าเป็นสัญญาณลบต่อทิศทางของตัวราคาทองคำนะคะ ดังนั้นเนี่ยจึงมองว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะยังแกว่งตัวผันผวนนะคะ อยู่ในกรอบทางลงอยู่สำหรับการ rebound เนี่ยอาจจะยังไม่ยืนระดับ 1,170 นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะลงไปทดสอบระดับ 1,140 เหรียญต่อออนซ์นะคะ ส่วนราคาน้ำมันเนี่ยก็ต้องบอกว่า ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบ sideway นะคะ แต่ว่าการ rebound ขึ้นมาเนี่ยก็ยังถูกกดดันด้วยภาวะอุปทานที่ค่อนข้างยังถือว่าล้นตลาดอยู่นะคะ ในเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมันจาก ฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะ แม้ว่าล่าสุดเนี่ยข่าวในเรื่องของการ ประท้วงครั้งใหญ่ในสหรัฐนะคะ ของคนงานของบริษัทน้ำมันเองเนี่ยก็อาจจะ สามารถบรรลุข้อตกลงได้นะคะนี้ต้องจับตาความเคลื่อนไหวกันต่อแล้วก็อาจจะทำให้ในส่วนของอุปสงค์ของน้ำมันดิบที่จะส่งเข้าในส่วนของตัว โรงกลั่นเองเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ยังถือว่าในส่วนของสต็อกน้ำมันในสหรัฐเองเนี่ยยังถูกกดดันด้วย การปิดซ่อมบำรุงของโรงกลั่นหลายๆแห่งนะคะในช่วงฤดูกาลนี้นะคะไปจนถึงไตรมาส 2เนี่ยก็อาจจะยังเป็นปัจจัยที่กดดันในส่วนของตัวราคาน้ำมันอยู่นะคะแล้วก็ ถ้ามองในส่วนของ คูเวตนะคะล่าสุดก็มีข่าวออกมาว่าก็ยังมีสัญญาณที่จะ คงในส่วนของกำลังการผลิตอยู่นะคะยังไม่มีการปรับลดกำลังการผลิตลง นอกจากนี้เนี่ยในเรื่องของอิหร่านเองกับ ชาติพันธมิตรนะคะเกี่ยวกับการเจรจา ในส่วนของการยุติโครงการนิวเคลียร์เนี่ยก็ ถ้าสามารถบรรลุข้อตกลงได้เนี่ยมองว่าอิหร่านจะสามารถผลิตน้ำมันได้มากขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็นแรงกดดันต่อตัวทิศทางของราคาน้ำมันต่อนะคะดังนั้นเนี่ยมองว่าเบรนท์เนี่ยน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ 56 ถึง 59 เหรียญต่อบาร์เรลต่อไปนะคะก็ คงต้องรอดูว่าจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้ามองตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรที่ดูน่าจะสนับสนุนทิศทางการฟื้นตัวนะคะก็ยังมองอยู่ในกรอบทางลงอยู่ค่ะ
ก็ดูเหมือนว่า ทุก Product นี้จะยังคงมีภาพของ sideway แล้วก็มี downside risk อยู่ ภาพตลาดหุ้นเองแกว่งตัวถึงจะมอง sideway แต่ว่ามี downside risk ที่น่ากังวลมากกว่า upside คงค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็ตัวปัจจัยสำคัญเลยก็คือการประชุมเฟดนะคะ ในสัปดาห์นี้ FOMC ต้องไปดูstatement กันคำต่อคำเลยทีเดียวคำว่าจะใช้ความอดทน ถ้าเอาคำว่าความอดทนในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยออกไปเมื่อไหร่
ออกไปค่ะ
ก็คงจะมีผลกระทบนะคะ ในเชิง negative ต่อ sentiment การลงทุนนะคะ ก็คิดว่าอาจจะมีผลต่อเนื่องไปจนถึงราคาทองคำด้วยนะคะเพราะค่าเงินดอลลาร์สหรัฐถ้าดีดกลับขึ้นมาแข็งค่าอีกครั้งหนึ่งก็เป็นแรงกดดันทำให้ตัวตลาดทองคำเนี่ยก็ค่อนข้างจะผันผวนอิงทางลงนะคะ
ใช่ค่ะ
น้ำมันยังมีเรื่องของ oversupply อยู่ยังคงกดดันนะคะ
ใช่ค่ะ
ภาพโดยรวมก็ยังเป็น sideway อิงทางลงอยู่ทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ derivative เนี่ยก็ถือว่ายังมีทางเลือกสำหรับการลงทุนนะคะ เพราะว่า short ก็ได้นะคะ ถ้าจะอิงทางลงก็รอก็ถือว่าเป็น short นะคะ รอจังหวะดีดตัวแล้วก็รอ short นะคะ ส่วนของตลาดหุ้นเองเนี่ยต้องถือว่าอยู่ในกรอบ sideway อาจจะมีความผันผวนเล่นยากกันสักนิดนึงนะคะ เด้งขึ้นมาเน้นทยอยขายก่อนนะคะ แล้วก็ถ้ามองจริงๆ คือต้องยืน 1,550 จุดให้แข็งแกร่งก่อนแล้วค่อย follow buy ก็ยังไม่สายนะคะ ยังไม่รีบนะคะสำหรับตลาดในช่วงนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังสำหรับการลงทุนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเรา3คนในสัปดาห์หน้ามาอัปเดตกันอีกทีนึง ตกลง FOMC ทำยังไงนะคะกับตลาดหุ้นนะคะที่เกิดขึ้นแล้วก็ส่วนในส่วนของ derivative ทั้งทองคำและน้ำมันด้วยนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ